ออร่าความสดใสและพลังงานใหม่ๆในตัวคุณนะคะ สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณไม่อาจจะตรงกับทุกคนด้วยได้แล้วก็ไม่อาจจะแบบอ่านใจทุกคนได้หมด ทุกคนจะรู้จักตัวเองดีอยู่แล้ว ขออนุญาตเป็นการ guideline นะ ออร่าพลังงานอันสดใสและสิ่งพลังงานใหม่ๆในตัว ของคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้นะคะ ขอสามใบ มาแล้วใบที่หนึ่งค่ะ ได้สองดาบเป็นพลังงานของการที่ไม่ตัดสินทุกอย่างจากสิ่งที่ตามองเห็น เป็นออร่าที่มาจากข้างในไม่ใช่ภายนอกนะคะ หลายๆคนในที่นี้อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ที่ดี หรือเป็นคนที่กำลังฟังเสียงความรู้สึกตัวเอง เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยได้ซีเรียสว่าหัวข้อนี้ฉันจะมีออร่าอย่างไร ฉันจะออกมาในรูปแบบลักษณะพลังงานไหน คนอื่นจะมองฉันแบบไหน เหมือนคุณกำลังให้เวลากับตัวเองในการทบทวนบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันเหมือนเป็นคำตอบบางอย่างในใจที่มันผุดขึ้นมา หลายๆคนมีความสงบภายในนะคะ อืม เหมือนกับจะตัดสิน หรือจะคิดอะไร จะตัดสินใจ จะเลือกอะไรเนี่ย จะเริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเองมากขึ้น นี่คือพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญด้วย ทีนี้แม่หมอขออนุญาตดูออร่า พลังงานความสดใสและพลังงานใหม่ๆ ในตัวคุณนะ ใบที่หนึ่งค่ะ ห้าเหรียญค่ะ ใบที่สองค่ะ Hermit ค่ะ อืม และใบที่สามค่ะ Balance ค่ะ พลังงานพิเศษมาก ทุกคนดูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย พลังงานหรือออร่าในตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ยังรู้สึกอยู่ว่าต้องช่วยคนอื่น บางครั้งที่จะ take action อะไรบางอย่างยังคิดอยู่ว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา ถ้าเราไม่ช่วยเขา เขาจะลำบากหรือเปล่า เขาจะเดือดร้อนหรือเปล่า แต่ว่าเราก็เราก็มีเป้าหมายของเรา แต่พอดูคุณดูพลังงานนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะ อยากช่วยเหลือผู้คน แต่วิธีการช่วยเหลือผู้คนของคุณอ่ะ มันเป็นในแนวที่มีความห่วงใย แต่คุณรู้ตัวค่ะว่าคุณจะต้องรอดก่อน คุณจะต้องสำเร็จก่อน คุณจะต้องเอาตัวให้รอดก่อน คุณก็เลยหันกลับมาพัฒนาตัวเอง และหลายคนเมื่อห้าปีที่แล้ว เมื่อห้าเดือนที่แล้ว เมื่อเวลาที่ผ่านมา คุณพยายามอยากทำให้ทุกอย่างดี perfect อยากจะช่วยเหลือทุกคน อยากจะมีเงิน มีสินทรัพย์ มีความสุข เพื่อจะดูแลคนที่คุณรัก แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกทาง ยิ่งคุณช่วยคนอื่น ตัวเองยิ่งลำบาก แต่พลังงานปัจจุบัน ออร่าของคุณปัจจุบัน คุณได้ Hermit ค่ะ Hermit คือการย้อนกลับมาดูศักยภาพและความสามารถในตัวเอง Hermit คือการกลับมารักสันโดษ เพราะฉะนั้นออร่าของคุณเป็นออร่าใหม่แน่นอนค่ะ ออร่าเดิมเป็นออร่าของคนที่ยังมีความยึดติดอยู่ ยังไม่ได้เป็นออร่าสว่างไสว แต่ออร่าปัจจุบันของคุณเป็นออร่าของความสงบสุข มั่นคงในอารมณ์ เชื่อในตัวเอง เยียวยาตัวเอง มีญาณปัญญาพิเศษ หรือมีความรู้สึกอันละเอียดลึกซึ้งในการใช้ชีวิต คุณไต่ตองพิจารณาสัจจะความจริงได้ด้วยแบบแก่นแท้อะเพราะฉะนั้นเป็นออร่าของเหมือนไม่ว่าจะพูดว่านักบวชก็จะโอเวอร์ไป เป็นออร่าของคนที่มีความพอเพียงและพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ แล้วคุณดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์คุณเข้าสู่จุดสมดุลของพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าออร่าของคนที่เข้ามาชมวันนี้สดใสไหม มันไม่ใช่ความสดใสที่อุปโลกขึ้นมาคุณ แต่มันเป็นความสดใสของความนิ่งสงบภายในใจ คือคุณอาจจะไม่ได้หวือหวาค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ใช่แบบทุกคนอยู่ด้วยเราต้องสนุก แต่เมื่อไหร่ที่ทุกคนจะต้องการการไปต่อในชีวิต แบบละเอียดลึกซึ้ง แบบว่าผ่านบททดสอบในชีวิตมาแล้วอยากตกผลึกในชีวิต คุณจะเป็นออร่าแบบนั้นให้พวกเขา คุณจะเป็นออร่าของคนที่มีญาณปัญญา มีสติปัญญา เป็นที่พึ่งพา แล้วคุณจะแก้ปัญหาแบบเบ็ดเสร็จ ไม่ใช่การแก้ปัญหาแค่ทำให้คนมีความสุข ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แบบจะแค่รับฟังผู้อื่นอะแต่คุณจะใช้ชีวิตเป็นแบบอย่าง คุณจะสงบใจเย็น เพราะฉะนั้นออร่าคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้คือออร่าของคนมีศีลธรรมค่ะ มีความพึงพอใจในตนเอง มีความพอเพียงในความรู้สึก ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น มันไปสู่จุดของความ balance สมดุล คำว่าสมดุลเป็นพลังงานที่หมอชอบที่สุดแล้วแม่หมอรู้ว่ารู้สึกว่าบนโลกใบนี้เราต้องการพลังงานนี้ พลังงานของการรับและให้เป็น รู้จักรับในสิ่งที่ควรรับ รู้จักให้กับคนที่ควรให้ รู้จักเลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง และรู้จักที่จะถ่ายเทพลังงานไปให้กับสิ่งอื่นๆ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้คุณเปลี่ยนไปแล้วค่ะ คุณไม่ได้อยู่ในพลังงานของความขาดแคลนติดขัดหรือความรู้สึกว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรถ้าคุณไม่ได้ช่วยเหลือพวกเขา คุณหันกลับมาพัฒนา เยียวยา ไต่ตอง พิจารณา หาสติปัญญาหาความสามารถของตัวเองและพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ มันเป็นออร่าของความสุขและสงบ ปลีกวิเวกและสันโดษค่ะ แล้วนั่นน่ะคือทรัพย์ สินทรัพย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือเวลาที่มีคุณภาพในการเรียนรู้ตัวเอง ในการพิจารณาตัวเอง ในการหาคำตอบในตัวเอง คุณแทบจะไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดเลย คุณเชื่อมั่นในญาณปัญญาและสติปัญญาในตัวคุณ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น คุณไม่เบียดเบียนค่ะ คุณไม่เบียดเบียนตัวเอง คุณไม่เบียดเบียนคนอื่น คุณไม่พยายามเบียดเบียนตัวเองเพื่อให้คนอื่นรัก คุณไม่พยายามทำให้ผู้อื่นพึงพอใจและไปเบียดเบียนประสบการณ์ของคนอื่นเขา คุณให้เกียรติและเคารพผู้อื่นค่ะ คุณก็เลยได้รับสิ่งนี้ พลังงานคุณจะสมดุลมากๆค่ะ คุณจะอยู่ในที่ที่เหมาะสม ยืดหยุ่นพัฒนา และไม่ว่าคุณจะไปอยู่ณจุดไหน พลังงานไหน หรือเหตุการณ์ใดๆ คุณจะรอดปลอดภัย และมีการพัฒนาเจริญเติบโตแน่นอน